จังหวัดนครสวรรค์จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อทบทวน แผนพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ฉบับทบทวน วันที่ 25 มิถุนายน 2568 ที่ห้องคอนเวนชั่นฮอลล์โรงแรมไม้หอมวิลล่านางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อทบทวน แผนพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ฉบับทบทวน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2570 โดยมีนายชุมพิษ เดชรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ และนายธนิต ภูมิถาวร รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการส่วนราชการทั้งภูมิภาคส่วนกลางท้องถิ่น และภาคเอกชน ภาคประชาชนเข้าร่วมในการประชุมดังกล่าว ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้กล่าว เปิดการประชุม พร้อมทั้งมอบนโยบายการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 ต่อมาได้ประชุมปรึกษาหารือร่วมกันกับบุคคลเกี่ยวกับแผนพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ฉบับทบทวน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2570 โดยมีประเด็นอาทิการวิเคราะห์สภาพสิ่งแวดล้อม SWOT ประเด็นปัญหาและความต้องการเชิงพื้นที่เป้าหมายการพัฒนาตำแหน่งการพัฒนา Positioning พันธกิจ Mission และโครงการสำคัญต่างๆ